ส่วนสถานการณ์ในเขตเทศบาลเมืองเชียงรายซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำในแม่น้ำกกเพิ่มแล้วก็ไหลเข้าท่วมอย่างต่อเนื่องนะคะให้คุณผู้ชมไปชมภาพค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมเชียงรายนอกจากที่อำเภอแม่สายแล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าห่วงก็คือพื้นที่เทศบาลเมืองเชียงรายขณะนี้ยังคงวิกฤตนะคะน้ำยังคงหลั่งเข้าท่วมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาและกระจายเป็นวงกว้างมากขึ้นค่ะชาวบ้านในชุมชนที่อยู่บริเวณถนนพ่อขุนอำเภอเมืองเชียงรายต้องใช้วิธีเดินเท้าออกมาด้วยความยากลำบากหลังจากน้ำจากแม่น้ำกกหลากเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้แล้วก็เพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องบางจุดระดับน้ำท่วมสูงทำให้ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้วันนี้จึงต้องเดินลุยน้ำออกมาด้านนอกส่วนชุมชนริมฝั่งแม่น้ำกกในเขตเทศบาลนครเชียงรายถึงตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายก็ถูกน้ำท่วมตลอดแนวรวมถึงแลนด์มาร์คสำคัญค่ะของพื้นที่อย่างอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชถูกน้ำท่วมสูงต้องปิดให้การจราจรบริเวณห้าแยกโดยสิ้นเชิงนะคะแล้วก็ยังคงมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากพื้นที่จากหน่วยกู้ภัยตลอดทั้งวันค่ะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งปิดสะพานและเส้นทางพื้นที่น้ำท่วมตัวเมืองเชียงรายรวมห้าแห่งนะครับดูตามหน้าจอไปพร้อมๆกันได้แห่งแรกก็คือสะพานแม่น้ำกกเส้นทางห้าแยกพ่อขุนแห่งที่สองสะพานขัวพญามังรายตั้งแต่แยกสถานีตำรวจถึงแยกบ้านใหม่สามสะพานเฉลิมพระเกียรติตรงโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงราย สี่สะพานแม่ฟ้าหลวงหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายและห้าสะพานใหม่บ้านห้องอ้อจากแยกวัดห้วยปะกั้งไปทางโรงเรียนสามัคคีสองนะครับนี่เป็นห้าจุดแน่นอนทำให้การเชื่อมโยงระหว่างเหนือและใต้ของจังหวัดเชียงรายเกือบถูกตัดขาดทั้งหมดโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเรียกประชุมรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตน้ำท่วมในภาคเหนือแล้วนะคะซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนในเวลานี้เพื่อประสานทุกภาคส่วนให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพโดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานเตรียมข้อมูลเพื่อให้เกิดการทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ค่ะแล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้นะคะนายกอุ๊งอิ๊งจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ